มันเป็นก่อนล้ำเนี่ยเป็นก่อนล้ำที่แต่งขึ้นได้แค่นี้นะครับเป็นนี่นาฬิกาตรงเป้าซื้อเวลาตื่นขึ้นปั๊บมันก็ล้ำก่อนนี่นะครับนาฬิกาตรงเป้า
นาฬิกาตรงเป้า
พี่นนท์รับแอดเนี่ยค่ะจ้าเดี๋ยวรับเด้อนะครับเดี๋ยวออกจากไลฟ์แล้วเวลาจบไลฟ์แล้วไปรับนะครับ
ตอนนี้เหมือนทานข้าวในร้านอาหาร
โอ้สุดยอดเลยครับผม
ร้องเพลงคิดฮอดทุกคน
คิดฮอดทุกคน ถึงโดนแล้วบ่พอนา ยามที่ให้มายังเมมติดมือถืออยู่ บ่ได้โทรหา บ่ได้แปลว่าลืมโปรดรู้ คนที่เคยไปมาหาสู่ ยังอยู่ในใจเสมอ อิหยัง
เพิ่นว่าร้องเพลงมันแปลว่ารักให้น้องตักแน่
มันแปลว่ารัก นี่แหละเขาร้องให้เจ้าจากกันนี้จากข่อยเนาะ
เอาสิอดเอาเอา
มันแปลว่ามาจากใจ ทุกสิ่งที่อ้ายทำไป จุดหมายคือเจ้าเสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยเด้อ โอ้ยข่อยเมื่อย
ลำขอนแก่นให้ฟังหน่อยครับ
ลำขอนแก่นพี่น้องเอ้ยบ่ได้หันมาเขาในเมืองกรุงศรี โอ้ยเจ้าก็เฮ็ดอีกเนี่ย ข่อยเมื่อยหรอกแต่ข่อยเมื่อยนำเจ้าก็เมื่อยไปยังหรอก
คุณแม่หัวหล่อเห็นบ่ คุณอันแม่บ้านหัวหล่อ เอาเว้าเรื่องเสือเฮาก่อนเนาะบัดทีนี้เนาะ
เอาเว้าก่อนนะเอาเจ้าลองเว้าก่อนเอาเจ้าสิเว้าได้บ่นี่เว้าให้พี่น้องฟังเจ้าลองเว้าดูเอา
เอาก็เว้า เอาเว้าแบบใด
นี่หัดเว้าให้พี่น้องฟังนี่ว่าเจ้าเป็นแต่เว้าขายของเป็นบ่เว้าเชียร์สินค้าเนี่ยลองมึงเอาเว้าแล้วเอาเจ้าสิขายเสียเจ้าสิว่าแนวนี่
เอา เออก็ว่าเสือก็สนใจ
เจ้าก็ว่าเสียตัวเจ้าสิว่าสูงเจ้าสิได้ขายบ่เจ้าลองว่าเบิ่งก่อนเอานี่
เอาก็เสือเนาะพี่น้องเนาะซอยซื้อแหน่ค่ะ
โอ้
หวานจริงๆเพิ่นว่าจั่งซี้สีหวานบ่ค่ะเสือสีหวานเด้อค่ะพี่น้อง
ย เจ้าอย่านอกเรื่องเอาเจ้าเว้าขายเสียบ่ก่อนเอาพี่น้องปัจจุบันนี่เพิ่นคอมเมนต์มา
ซื้อซอยตักแหน่ค่ะ
โอ้ย ส่ำนั้น
ซื้อซอยนะคะเสืองามอีหลีค่ะนี่
เอาเดี๋ยว
ใส่ให้ดูใส่ให้ดูเสื้อ
เอาข่อยว่าข่อยสิได้หันหลังอีกแล้วก็บ่อยู่
ว่าเสื้อตัวนี้นะคะบ่ได้ซักค่ะพี่น้องเป็นผ้าที่ดีมากเลย
อ๋อบ่ซักจั่งใด
บ่โอ้บ่ได้รีด
นี่แหล้วคนจะบ่ซื้อนี่หม้องบ่ได้ซักนี่แหล้ว
บ่ได้รีด โฆษณายาสีฟันตรงเขาแล้วล่ะ <laughs> น้องหญิงว่าพี่ตักสู้สู้ น้องหญิงเคยเจอบ่
เอาลองบ่เนี่ยเราเอาเว้าเบิ่งกันน่ะเว้าเบิ่งกันน่ะ
เอาก็เว้าอยู่นี่เด้เอาก็เว้าอยู่นี่เด้
บ่ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแล้วนี่ว่าเจ้านี่เป็นตาไล่ขายของเป็นตาแบบทำมาหากินได้บ่
เออก็เสื้อ เสื้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะซอย
มันคือจังไปนั่งขายขนมบ่เอาลองว่าเบิ่งก่อนเนี่ยเอาขายก๋วยจั๊บเนี่ยเอาว่า
ก็ว่าอยู่นี่เด้ก็เสื้อพี่น้องนี่เสื้อฝากเขาสานต่อในเด้อค่ะสีชมพูหวานแหวว
เออ
สวยค่ะสวยมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผ้านี่ดีแห้งค่ะ
เอาเว้าแล้วสบตาพี่น้องพร้อมจะสิมาเว้าแล้วลบหน้าบ่ได้
ค่ะก็คือว่าเสื้อนี่ดีแห้ง
มันบ่ด่าคนอ่ะที่ไหนบ่ด่าคนอ่ะ
แล้ว บ่ด่าคนค่ะแล้วก็บ่ต้องรีดเอาง่ายๆว่าเสื้อนี่บ่ต้องรีดผ้าดีใส่สบายเย็นสบายมันสิพลิ้วไปกับตัวเราเลยจังซี้ค่ะ
มุ้ยผิวลอยดังสายน้ำ
ต้องพลิ้วไปในตัวด้วย
ได้บ่พี่น้องเป็นตาได้ขายบ่ครับเป็นไดก็ โอ้ผมว่าเมื่อยแท้
เอานนท์เว้าดูบัดนี้เอานนท์เว้าดูพี่น้องสิว่าจั่งใดเอา
พี่เสียนนะบ่พี่เสียนเอาพี่เสียน
นนท์เว้าเอาพรีเซนต์เอาพรีเซนต์
พี่เสียนมาปั๊บมันต้องบิวกันดิมันต้องบิวกัน
บิวแนวใดเอา
ฮะ
บิวแบบใด <laughs>
โอ้กูเมื่อย
เอาบิว
นี่เห็นว่าน้องรถว่าอย่างฮู้บ่
มา
เอื้อยตักอย่าเว้าความจริงเสือบ่ซักอย่าว่าแต่เว้าความจริงน้ำก็บ่ทันอาบอยู่ครับตอนนี้ครับ
<laughs> เอาตัวนนท์ใส่ก็ได้เด้ครับว่าซั่นว่า
นนใส่ตัวหน่อยเด้พี่เอกนนใส่เบอร์ M นี่ครับเนี่ยหน่อยนี่ครับ
มันเหม็นนะพี่เอก
เอาเพิ่นว่ากับนั่นล่ะมันมีตัวเดียวดิ
เอามันเหม็นมากเลยนะพี่เอกมันเหม็นมากเลยตักจะบอกให้
มันมีตัวเดียวที่เหมือนแบบนี้
<laughs>
<laughs> และตัวนี้จะเป็นตัวที่แพงที่สุดเพราะว่ามันหนัก <laughs> หนักหนักเหงื่อ
หนักเหงื่อหนักขี้ไคลอุ้ยเบาเป็นตะเกียดแท้ฮัน
พี่น้องเสื้อที่ว่าสว่างเสื้อนี่คือเสื้อ FC เขาบอกเขานะวันที่สมมติว่านี่คืออันนี้คือสมมติเนาะ
อืมอืมอืม
สมมติว่าวันที่30พี่น้องวันที่ 30กันยายนนี้ไปเจอกันที่บ้านพักหมอลำรัตนศิลป์อินตาชราชพี่น้องผู้ใดไปเมื่อนั้น
อืม อืมอืม อืม
ต้องใส่เสื้อตัวนี้ครับพี่น้องเสื้อ FC ชมพูหวานแหววผู้ใดใส่ต้องน่ารัก
อืม อืมอืม
คนผู้ชายใส่ก็หล่อผู้หญิงใส่ก็สวยมีทุกไซส์มีข้อกลมมีข้อวีพี่น้องเสื้อตัวนี้ไม่ต้องรีดเพราะว่ามันยับอยู่แล้วโอ้โมเมนไม่ต้องรีดเพราะว่ามันดีอยู่แล้ว นะครับพี่น้องเสื้อดีขนาดจะเป็นรูปหัวใจแล้วก็มีซื้อนนนะครับ
ข้างหลังว่ะ
ข้างหลังกับเป็นรูปหัวใจเอ้ยเนี่ยก็ได้อวยหลังอยู่แล้ว โอ้ย ว่าข้างหลังเขาต้องอวยแล้ว
ค่ะพี่น้องอันนี้ข้างหน้านะคะข้างหน้าจะเป็นจังสี่ค่ะข้างหน้าจะเป็น อานนท์นะคะแล้วข้างหลังจะเป็นฝากเขาสานต่อแนเดอร์ค่ะสวยงามค่ะผ้าดีดีค่ะพี่น้อง ลองซื้อไปใส่เบิ่งเด้อค่ะเด้อ
แต่จะว่าร้องสื่อไปใส่เบิ่งมันบ่แม่น
เอาก็ลองซื้อเอาก็ซื้อไปใส่เบิ่งให้ว่าจังใดสั่น
บ่ คำว่าร้องสื่อมันร้องบ่ได้เด้
เอาเฮ็ดจังใดสั่นเนาะ
ซื้อเลยพี่น้องซื้อเลย
ซื้อเลยพี่น้อง
เราวางสิเจ้าสิไปร้องสื่อบ้าติมันร้องบ่ได้ มันร้องใส่ดิ มันสิเดียวถ้าพี่น้องอยากร้องสื่อถ้าพี่น้องอยากร้องสื่อนี่ก็คือร้องดิ
อ้ายบอกไปในไลน์แล้วครับ
เสื้อตัวเท่าไหร่คะเสื้อตัวละ300ครับทักไลน์เข้ามาครับผม นะครับทักไลน์เข้ามาเบอร์นี่แหละครับเสื้อผ้าดีเด้ครับบ่แม่นผ้าที่เป็นแบบ มันบ่ได้เด้ผ้าบ่ดีจะไม่พี่น้องใส่มันบ่ได้เด้
ผ้าดีอีหลีค่ะพี่น้องใส่ดีอีหลีค่ะสบาย
แม่นครับ บ่แม่นใส่ดอกคันยุ่งๆยิกๆมันบ่แม่นนะครับใส่แล้วสบายในตัวคือเฮาบ่นุ่งเสื้อเนี่ยเฮาใส่แล้ว นะครับมันเป็นหลักประมาณนั้นครับ
แล้วสีสวยมากค่ะเป็นสีแบบว่าประจำ
เป็นสีเป็นนวลๆ
เป็นประจำวันเกิดของนนท์ค่ะสีชมพูสีที่ถูกโฉลกหัวเฮงกับของนนท์นะคะสีนี้ เป็นสีที่ถูกโฉลกกับนนท์ค่ะสีชมพู
ไม่จะใช้เสียงต่ำเกินไปเวลาพูดอ่ะต้องใช้คีย์สูงกว่านี้
ต่ำ ขี้แบบไหน
นี่เนี่ยนี่แหละครับพี่น้อง ก็เจ้าเห็นแม่ค้าบ่ขายของนำตลาดบ่
เออ
อันแบบเขาเจ้าใช้เสียงสูงบ่สมมุติว่าเจ้าขายก๋วยจั๊บบ่
อืม อืม
มาเด้อพี่น้องมาซื้อก๋วยจั๊บ ซึ่งละ20 บาท3ถุง50จังซี้ มันก็บ่ได้แม่นบ่ มันก็เป็นเสียงที่บ่น่าซื้อแม่นบ่ เจ้าต้องว่า มาแล้วค่ะ ก๋วยจั๊บถุงละ20ค่ะถุงละ20 3ถุง50จ้ะนั่นเป็นตาซื้อกว่ากันบ่
อ่าโอเค
นั่นมันอยู่ที่น้ำเสียงที่แรกแล้ว
เขาบอกมันจะเป็นเสียง
เจ้าเว้าคือคนสิอยากนอนนี่มันบ่ได้แม่น
เอาพี่น้องเสื้อค่ะเสื้อ FC ค่ะพี่น้องโตละ300 บาทนะคะเสื้อผ้าผ้างามค่ะค่ะพี่น้องแล้วก็สีสวยพี่น้องสั่งกันเข้ามาได้ค่ะ add ไลน์มาเบอร์ที่ปักหมุดให้นี่ด้วยค่ะ